เจ็ด บริการ สิบเจ็ด ความประทับใจ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ให้บริการด้วยรอยยิ้ม ใช้คำพูดที่สุภาพและไพเราะ ทักทายสอบถามก่อน บริการด้วยความรวดเร็ว ถูกต้องและแม่นยำ การจัดสำนักงานสะอาด เรียบร้อย น่ามาใช้บริการ มีน้ำดื่มบริการ และมีมุมบริการอินเทอร์เน็ตสำหรับผู้ที่มาติดต่อได้ใช้บริการ มีการจัดทำเบอร์โทรศัพท์เจ้าหน้าที่ทุกคน ติดไว้หน้าสำนักงาน และมีการจัดเวรประจำวันของเจ้าหน้าที่ในการให้บริการ มีแบบประเมินความพึงพอใจของผู้มารับบริการ เพื่อรักษามาตรฐาน พัฒนาบริการเพื่อให้มีบริการที่ดี สร้างความประทับใจแก่ประชาชน กลุ่ม องค์กร เครือข่ายที่มาติดต่องาน